สวัสดีครับอ้วนเป็นไง หลังจากที่ลงคลิปหนึ่งชั่วโมงสามคลิปติด ชอบไหมแต่คือดูกันไม่จบผมก็งอนนะน้อยใจอ่ะก็
ใจผมสลายห้าโมงหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย
ทำไมอ่ะผมอยากเปิดเนตรว่ะเอาปะเนตรเอาปะปีนี้ไอ้บอได้ลงอบต น้องเหลือเขาเลย โอ้ แล้วคืออีโมจิคือได้จัดเลยเอาดีพี่รุ่นใหญ่นะ เฮ้ยรออยู่ใส่สร้อยทองแล้วห้อยพระ <laughs> มันก็พูดยากกว่ามันแล้วแต่จังหวะว่ะ จังหวะโทนจังหวะปรับปรับประโทนปูนี่ง่ายจิโอโน่เนี่ยแต่พี่แกไม่น่าจะขาย
สวัสดีครับพี่ลม
ครับสวัสดีครับ
อู้ใส่พระรวยเกินใส่พระ
อันนี้จีจีจีจิโอโน่ใครครับ
เจียโนพี่เสื้อฟ้า
โอ้ ง่วงจัง
พี่ทำไมตัวพี่มันวิบวับอะพี่
ง่วงจัง หืม
ทำไมตัวพี่มันวิบวับอะ
อ๋อผมมีพระไง
ของขลัง
อืม ทำไมตัวพี่มันวิบปับเจโน่แม่งหายากเลยจริงๆนะ ไม่มีใครอยากขายเลยอ่ะเอาเอาผ่านไปแลก <laughs> พูดเล่นพูดเล่น <laughs> เอาผ่านไปแลกเลยวะ เอ้ยอันนี้ G G คาร์ดปะโอ้คนเยอะแถวปะ เรารอดอ่ะ <laughs> อ๋อไม่ตายนะไม่ตาย จะดูใครวะเนี่ยอ๋อนั่นจบละดูดูนี่ดูนี่ อันนั้นโดนโดนสาวๆอ่ะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอก็ทีเด็ด <laughs> จะมากับ Victoria's Secret
ฮะ
ตอนแรกพี่ได้จับปะ
ตอนแรกไม่ได้จับครับไม่ได้จับ
อืมฮึ อืมฮึ พี่อ้วนเก็บหมดเสื้อขาดอะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอก็ทีเด็ด มาครับพี่ มาพี่มาผู้หญิงมา เฮ้ย กูโดนวิ่งปะ <laughs> กูโดนวิ่งต่อยตาย กูเลยจะเชื่อ โอ้อีโมจิแม่งเยาะเย้ยจัด
เย้ร้านแรก
ไอดีอะไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
แม่งเอ้ยเสียจัดเสียเส้นเส้นเสียเลย ไปแล้วไป ตู้ไฟนะตู้ไฟเฮ้ยชิวๆคิดอะไรมากวะเล่นเกมมันสนุกดิอย่าเกมเล่นเราแต่แม่งแพ้ได้ไงวะโอ้โหถ้าเขาลุมก็เออว่าไปอย่างแม่งเขาไม่เล่นลุมเว้ย <laughs> แต่สนับไม่รู้ว่าสนับไหนนะดำดำหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ โอ้แต่วอไม่มีใครเลยไม่ออกเลยแล้วกันนะ ไม่จำเป็น <laughs> วิเขารอเลยเหรอ โอ้ ซ้อมก่อนเปล่า ซ้อมให้มา เดี๋ยวไปอีวันซ้อมให้ เฮ้ยเอาวิ่งมั่วเหรอวะไม่ไม่ไม่มั่วนะ <laughs> คือไม่ได้คิดว่าเขาจะเปิดไงเดี๋ยวนี้เขาอวยกันไงพี่วุฒิเล่นเก่งพี่วุฒิเล่นเก่งไง <laughs> เก่งตรงไหนวะเพื่อนแบกทั้งนั้นถ้าเกิดว่ามาเล่นแบบนี้คนเดียวอ่ะตายรัวๆเลยเว้ยอย่างที่บอกคือมันไม่มีโอกาสได้ reset ไงมันไม่มีโอกาสได้ฟื้นนะคือถ้าเกิดว่าพลาดก็พลาดเลยนะใช่คือเราก็ไม่ได้ทำสายไฮไลท์กันแล้วมันซ่อมเร็วจังวะเฮ้ยอะไรคือเราไม่ได้ทำแบบว่าไฮไลท์ไงถ้าเกิดว่าเราทำไฮไลท์มันก็จะแบบเออมีแต่แบบช็อตโหดๆไงเออแต่ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะแต่แบบนี้มันก็จะ สะดวกสบายสไตล์ผม <laughs> ตายก็เอาไม่ดู <laughs> อย่าคาดหวังอย่าคาดหวังเออดูแบบดูเอาสนุกนะ ดูให้กินข้าวอิ่มก็พอแล้วที่ที่ลงคลิปหนึ่งชั่วโมงไปนี่คือกินข้าวหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ คือกินอะไรบุฟเฟ่เหรอวะ <laughs> ตีน้อยเหรอสมมติว่าเราไปแบบว่ากินแบบบุฟเฟ่ตีน้อยอะไรเงี้ยเราไปเปิดเปิดแบบ YouTube ได้ป่าวะเอาแบบแท็บเล็ตอะ iPad อะไรเงี้ยเอาไปเปิดอะ <laughs> ไม่ได้ป่ะรบรบกวนคนอื่นป่ะ
พี่ครับ
ครับผม
เอฟ ซี ครับ
อ่าขายป่ะเจโน่ ขายไหม
คุณไม่ขายครับ มัน limited edition
อ้าวไม่ขายเป็น limited edition เนาะเงินเหลือสามล้าน จะไปถามซื้อเจโน่เขา <laughs> เงินผมหายไปไหนหมดวะ มันมันเหลือแค่นี้วะ เฮ้ยแล้วมีพี่อ้วนหนึ่งคนวะอันนี้ผมไม่ได้อ้วนนะแต่มันเสื้อมันเสื้อมันเป็นแบบนี้ไม่เหมือนคนนั้นที่เขาลงพุงกินเยอะไงกินเยอะไม่ออกกำลังกายก็แบบนี้แหละ
เช็คครับเช็ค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 
ขออนุญาตนะครับอุ๊ยต่อยใคร ต่อยใครเบอร์
เช็คยังวะเราจะออกกำลังกายหน่อยครับ อืม เย่เย่เย่หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบ โอ้อ่ะพอพอพอสิบก็พอละอุ้ยเฮียเขาเริ่มยังอ่ะเขาเริ่มยังวะกูมัวแต่วิดพื้นเขาเริ่มยังอ่ะ
เออผู้หญิงใช่
เดี๋ยวพี่อ้วนจะเล่นแบบสนับนะครับผม แต่พี่อ้วนแบบว่าเกรงใจเขาไง อ่าสนับมาดิมาดิ เอาปะเอาสนับหรือไม้สนับหรือไม้อ่ะไม้ไม้ไม้ อุ้ย เอาจ้ะ พี่อ้วนแม่งแบบตื่นเต้นจัด <laughs> พี่พี่อ้วนแม่งตื่นเต้นจัด อ่ามา หัวขาว แล้วกูเจอตีดำสามคนนี่เฮียกูจะไหวปะเนี่ย ไม่ไหว <laughs> เออ เต็มที่ละได้แค่นี้จริงๆ อย่างที่บอกเออ
สองศูนย์สามแปดครับ ขอบคุณครับ
ไม่ไหวมันไม่ไหวว่ะ เจ้ยแพ้อีกแล้ว แล้วคนในวอลแม่งวันนี้ไม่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 เข้ากันเลยเหรอวะเข้ากันไม่เป็นไรวันนี้เราจะ เดี่ยวนะครับผมนะ เดี่ยวไมโครโฟนเฮ้ยจีคาหรือเปล่านะแรงจังวะวิ่งเท่าไหร่อ่ะสามร้อยแน่เลยปกติมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอวะจีคาจีคาถ้าจำไม่ผิดห้าร้อยโลอยากได้วะ อยากได้หมดแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วทำไมที่ผับคนเยอะจังวะไอ้นานูอยู่ปะวะ
ฮัลโหล
อยู่ไหนอยู่ผับปะ
ใช่ใช่
ทำอะไรอ่ะคนเยอะจังวะ
ผับเปิดไง ก็เด็กองเด็กเอ็นอะ
อ๋อวาเปิดเด็กองเด็กเอ็นไหนๆก็ได้พาวแล้วอยากลองดำน้ำดูอ่ะเขาบอกว่ามันดำน้ำนาน อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจริงไหมดำน้ำดำน้ำนานเปลี่ยนจากนานเป็นเร็วได้ปะว่ายน้ำเร็วอะไรเงี้ยผมก็จะไปเหมือนกันครับพี่ หาเพชรหาเพชร ขาดเพชรตอนนี้ก็จะได้ยิงยิงไวละมันคูณป่าวะหกนาทีเฮ้ยผมไม่ได้มานานมากเลยอ่ะมันหกนาทีหรือว่าห้านาทีปะแล้วทำไมเขาขายกันถูกจังอะเพชรตอนแรกมันสี่หมื่นเลยนะมันมันเหลือสองหมื่นหมื่นสองได้ไงทำไมค้างกันหมดเลยว่าประเทศแตกปะเนี่ยอะไรอ่ะทำไมตัวทุกคนหายไปหมดเลยอ่ะหายไปไหนอ่ะ เอ้ยเอ้า
คือวันนั้นคนมันเยอะเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันมีผับเซิร์ฟมันเลยแตกมั้งแตกบ่อยมากนะวันนั้นสองสามรอบเลย
ไหนๆมันก็มาแล้วเอามันก็หน่อยแล้วกันนะ ยังไม่ได้สักเม็ดเลย <laughs> มันแตกก่อน
อ้าวพี่ลม
วันนี้เฮียหนูเอาผาเปล่าผม ลงทะเลอยู่ ฟาร์มเหล็กเอฟาร์มเพชร
โหอ๋อแต่ขึ้นในนี่ใช่ไหม
ใช่จะขึ้นปืนจะขึ้นปืนเฮียเล่นร้านมาล่ะถ้าเล่นเดี๋ยวผมขึ้นไป
อยากเล่นไหมล่ะพี่ว่างหรือเปล่าล่ะ
ว่างว่างผมว่างเดี๋ยวผมขึ้นไปหา
โอเคเดี๋ยวนั่งรถด้วยแล้วกันวันนี้
จัดไปเฮีย
คือระหว่างทางที่ผมกำลังไปหาเฮียแกเนี่ยผมไปเจอแกเว้ยที่ซ่อมไฟนะแต่ก็สู้แกไม่ได้ครับโดนแกแม่งอีโมอีมาอีโม
<laughs> ตัวเฟมาเอาของแจกเฮียเขามีของแจก
คือตอนแรกตั้งใจว่าจะมาเอาของฟรีเฉย
อ่ะพี่โจครับ ไม่มีบวกค่าห้องครับแต่ว่าห้องที่ใช้ได้คือจะเป็นเฉพาะรับเอื้อยี่สิบนะ
นนอ
ครับ
ไม่ไม่ไหวบอกผมคอย
สิบแปดก็คือจะอยู่ภายในร้านหรือว่าบริเวณแบบ ใกล้ๆแถวนี้ ใช่ครับ
เดี๋ยวโชว์ไป
ไม่มีบวกเพิ่ม
เอ็น ยี่สิบบวกกันดิ
ไหวๆหรอก
ถ้ารับยี่ถ้ารับยี่สิบได้ห้องฟรีครับ
เขาบอกเขามีของแจกจริงป่ะ
เออไหนของแจกไหนเบียร์ฟรี
ตรงไหนจากตรงไหน
เป่าอะไรเป่าอะไร
เฮ้ยผมเอาด้วยนี่
สามสองห้าสามสองห้า
เจ็ดหกเจ็ดหก
น้องๆขายตัวเองได้เลยนะครับ
ถ้าขึ้นหลายคนนี่ต้องได้บวกไหม
ไปมีแต่คนถามค่าห้องกันอะค่าห้องเท่าไหร่ค่าห้องเท่าไหร่อะ
สวัสดีสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับพูดคุยกับน้องๆก่อนได้นะ
โอ้มันกินนานจังวะกินเบียร์มันกินนานจังอะ
ใส่ปลอกแขนสีชมพูนะครับ
ปกติ
เฮียเดินไปตบเดี๋ยว ตบตบ เนี่ยแบบนี้
แม่หนูไม่
หันหลังเนี่ยแล้วเนาะแล้วเนาะหันหลังเนี่ย
มาไม่ครบ
หันหลังเนี่ย นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นับหรอ โอ้ทำไมไวจัง
ก็ใช่แหละ
โดนดิวเลยเหรอ
พี่จะทำอะไรครับ
ใช่ยงเหรอ
ใช่แต่พี่
หนูอยากจะบาด
เฮีย
วง
เฮียผมสอนเนี่ย
ก็เลยมายืนตรงนี้
เฮียเห็นข้างหลังว่าที่เขา
เบียร์มีแจกครับเบียร์มีแจก
เฮียเฮียฟังผมไหมเนี่ย
ครับ
ใช่เหรอ
เฮียอยู่ไหม
แพนิค
เฮียไม่คุย
นี่มีคนอยู่ตรงนั้นเหรอมีคนอยู่ตรงนั้น
คนดังแล้วดิ
เหมือนคุ้นๆเหมือนคุ้นๆว่าเคยเจอกันตอนแรกๆอ่ะ
หืม
ตอนที่บอกว่าอะไร คนนี้เขาอยากมีสิบล้านอ่ะ
คนนี้เขาอยากมีสิบล้าน
สมองตีบจำไม่ได้หรอก
อันมึนเมาอยู่ จะที่ผมสักดอกดิ
ค่ะพี่โตว่ะ
คนไหน
เฮีย
เขาด่า
เฮียเดินไปแล้วก็กดท่าแปดร้อยสามอ่ะ นั่งลงก็ตบ
นี่ค่ะทางนี้เลยค่ะทางนี้เลย
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์คนขวา
ทำไมดื้อจัง
เออสอบถามขอทางเอ่อ manager เลยครับ
ดูดิดูดิเฮียเออนั่นแหละเฮีย ทางหลังข้างหลังเฮียข้างหลังอ่ะ
อันนี้สามแสนห้ามันได้กี่นาทีนะเฮีย
สามแสนนะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคยเลยอ่ะ
ไปแจกกันไหมคะ
มันเสียงกันนี่ลูกค้ามา
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย
โอ้โห
อะไรนะคะ
อีหนูว่าไงคะลูก
นี่ครับ เมื่อกี้มันเสียงดัง
เฮีย
ต้องขออภัยด้วย
เฮียถ้าถ้าเกิดซูมนี่ผิดไหมเฮีย
ไอ้นะ
ถ้าเกิดว่าซูมซูมมือถือดูนี่ผิดเหรอ
ไม่ผิดหรอก
น้องผู้ชายว่างกี่คน
รออะไรอย่าเอาด้วยดิ
เออมีอยู่คนนึง
ไหนคนไหน
แต่
คนไหนออร่าแบบ
อันไหนคนไหนคุณตาโนว่าอ่าอย่างงี้ดีกว่า
หายไปไหน
ตาโนว่าคนไหนเด็กคนไหนเด็ดตาโนว่าคนไหนเด็ด
ออร่าแบบแรงๆอ่ะ
แบบว่ามีคนไหนอยากให้จัดการแล้ว
เฮ้ยมันต้องมีเช็คบ้างแล้วอยู่ข้างในนี่ตลอดเวลาเนี่ย
ไม่ได้เช็คเนี่ยนั่นนั่นเสื้อดำที่มีสายฟ้าเห็นปะ
พี่โจ๊กก็
ข้างหน้า
เสื้อดำแขนฟ้าหัวม่วงเนี่ย
ไม่ไม่สายฟ้าสายฟ้ามีสายฟ้า
เสื้อดำสายฟ้า
สายฟ้าสายฟ้าสีอะไรสีทอง
อ่าอยู่ข้างหน้าเดินคนเดียว
มีแบบผู้ชายปะ
โอ้หัวชมพูนู่นนะนะ
มีเอ็นผู้ชายปะ
ได้ไหมครับ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงใส่สายฟ้าน่ะ
มีมีผู้ชายไหม
เดี๋ยวกูเดินไล่เต็มเลยเออแลกไอ้
ผู้หญิงน่าจะไม่ว่างครับอันนี้ต้องขอโทษ
อันนี้พวกหนูสองคนมาทำอะไรกันเหรอคะเนี่ย
น้องๆ
พวกหนูสองคนนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ผู้หญิง
พี่ลองเงยหน้าดูดิ
ใจเหมือนกัน
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ยชื่ออะไรกันบ้าง
ทำไมพี่ลมก้มหน้าตลอดอ่ะพี่
อ่าหนูเรียกอะไรมา
หนูเลขสองค่ะ
ไม่พี่
สองเลย
พี่มี
ใช่
แล้วเอาของหนูมาดูสิ
อันนี้เอาของพี่มาก่อนนะหนูเปิดของหนูให้
ก็นี่ไงพี่ส่งไปให้แล้วไงเลขสอง
ไม่เห็นเลย
กล้วยว่างไหม
เลขสองเหรอสอง
หนูว่าพี่
เฮ้ยเจคอบเฮียเข้าไปไหนวะ
ฮัลโหลว่าไงพี่
เฮียไปไหนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะพี่อยู่ๆก็เดินหายไปเลยอ่ะพี่
เฮียเฮียหายไปไหนวะ
เฮียไปแล้วเออดิแคสเปล่า
เฮ้ยหายไปไหนอันนี้ห้องอะไรห้องน้ำเหรอ
แคสเปล่า
เฮียไปไหนมา
เฮียไปนั่งดูกับผมปะ
แคทแคท
เฮียเฮียเฮียตามมาเฮียเฮียตามมานี่
ค่ะว่าไงคะพี่
พาลูกค้าไปห้องส่วนตัวได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับไม่ครับ
ห้องห้องพี่โจ๊กครับ
สนใจน้องๆไหมคะ
ห้องพี่โจ๊กคือห้องไหน
แค่ดูแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว
ห้องพี่โจ๊ก
ดูแค่นี้เองเหรอคะอยากดู
ใช่ครับอย่าอย่าใกล้กว่านี้เลยฮะผมรู้สึกไม่ดีค่อยดีเท่าไหร่
เข้ามาใกล้ได้เลยค่ะเบบี
ดูตลม
สวัสดี
ตบตบให้สักทีดิเฮีย
ขนาดนี้แล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราขนาดนี้โอ้ยอย่าก้มอย่าก้มเยอะหนูอย่าก้มเยอะ
เขาเราขนาดนี้แล้วเฮียสนองหน่อย
เฮียสักหน่อยไปเฮีย
ไม่มีตังค์หรอกกูไม่เอาหารถบ้านยอมไหมอย่างเงี้ย
สาวขอที่กี่บาท
เออเออเออไม่เอาไม่เป็นไรหนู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 ยืนคุยก็ได้หนู
โอ้โหเฮียเขาเสนอขนาดนี้แล้วเฮียไม่สนองหน่อยหรอ
ถ้าสนองหมดตัวเลย
หมดตัวเลยเหรอ
ตบตบตบให้ผมสักทีนี่เฮีย
เฮ้ย
เนี่ยตบแบบนี้
เอ้ย
พี่พี่คะมีน้องเลทยี่สิบเหลือนะคะผู้หญิงอ่ะใครสนใจมาได้นะ ลองเช็คเสียงน้องได้นะนี่ ชื่อน้องพีชค่ะ
ไหนน้องร้องมีดบาดได้ไหมมีดบาดให้ผมทำได้ไหม
มีดบาดอ่ามีดบาดห้าหมื่นนะคะคิดตังค์ให้น้องได้เลยค่ะ
มีดบาดห้าหมื่นเหรอทีละห้าหมื่นด้วย
ห้าหมื่น
มีดบาดห้าหมื่น
มีดมีดบาดสองทีก็กูหมดตัวนะ
อ้าวลองดูค่ะ
พี่เลขอะไรสักหน่อย
หนูอย่ายกแข้งยกขาเยอะหนูโอ้แย่ ไหนหนูไม่ใช่ไม่ใช่
คุณจะล่วงกับเฮีย
อ๋อยังอ๋อหนู
ยังไอ้ไอ้อย่างงี้อย่างงี้ลดให้หน่อยได้ไหมอย่างเช่นผมผมมีดบาดสักสิบทีอ่ะสิบทีห้าหมื่นวะมีดบาดสิบทีห้าหมื่นนะ
มีดบาดสิบที
อาจจะไม่ถึง
เอาแบบขอเปลี่ยนโทนเสียงกันนะแบบโทนเสียงเดียวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
หนูขายขำเฉยๆค่ะพี่
หนูขายขำเหรอโอ้ยเลย
นี่หนูก็เลยแนะนำน้องลูกพีชไงน่า
เอาน้องลูกพีชเหรอแต่ถ้าถ้าของหนูหนูก็ได้
นี่ที่ฟิลแฟน
ฟิลแฟนเหรอ
ใช่ค่ะ
จับรูปได้คำได้ใช่ไหม
อุ้ยรูปได้คำได้ค่ะแต่อย่าเอาไม้แย่รูนะคะ
เออ
ไม้พี่ใหญ่ไหมคะขอเช็คหน่อยนี่ไงน้องลูกพีชมาแล้วค่ะ
อันนี้ต้องแจ้ง
น้องลูกพีชสวัสดีค่ะหนูเคยโดนมีดบาดไหมลูก
ลองกิฟตังให้น้องสักห้าหมื่นค่ะ
ผมไม่ไหวแล้วอุ้ยกงตุนไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีโทษทีแพ้เสียงในหัว
ก็ชอบเฮียว่ะ
อันนี้เอางี้เดี๋ยวน้องลูกติน้องลูกพีชเอ่อโอนได้ไหมเป็นโอนได้ปะ
ขำอ่ะ ข
ชอบเฮียว่ะ
ให้นะ
ำขำอ่ะ
เชื่อคิว
ห้าเก้าเก้าห้าหมื่นนะห้าหมื่นนะ
สุดสวยเดี๋ยวจะมีน้องผู้ชายมาอีกหนึ่งคนนะเขากำลัง landing เข้าเมืองมา
เดี๋ยวผมช่วยอีกห้าหมื่นไปเฮีย
เผื่อสนใจเผื่อสนใจ
ต้องได้นานกว่าเดิมนะครับ
คนนี้ใครชอบเรือนๆ
มามามามีบาทสิบทีเร็ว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  save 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 เอามาต้องไปตรงนู้นด้วยเหรอ
เขาก็แบบเป็น
พี่ลมไม่เอากับเขาหรอกพี่
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์หรือกลัวใครเข้าหลังหรือเปล่าพี่
เฮ้ยระดับพี่ละ
แต่ว่าพี่จะ
ระดับเสียใช่ไหม
ใช่ระดับพี่ละไม่กลัวแล้ว
ผมทำอะไรไม่ได้อะผมโดนยืนคุมอยู่น่ะ
เช็ค
อ๋อเหรอยืนคุมเลย
ใช่หัวชมพูเฮียยืนอยู่คนเดียวนะ
หัวชมพูไหนคนไหน
เขาติด
นั่นเหรอ
อ่าใช่
สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ
ผมทำอะไรไม่ได้เลยที่แรกผมว่าจะซื้อแล้ว
เป็นเป็นเป็นไงเฮียรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยห้าหมื่น
เฮ้ยผมจะบินนะดิ
ใช่
เออมัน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 สิบแปดจัดเลยอ่ะยี่สิบได้เลยว่ะเองได้ไหมรอบเนี้ยกูว่ากูบินแน่เลย
สวัสดีครับใช่แฟนเจคอบหรือเปล่า คุณครับใช่ใช่ใช่แฟนเจคอบปะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่หรอ
หนูใช่แฟนเจคอบปะลูก
แล้วแต่ลูกค้า
พี่เดี๋ยวผมจัดการเองมา
ผมตั้งใจอยู่ตรงตรงมุมนี่น่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่แฟนน่ะ
ไม่แต่เราไม่ได้คุยกันอยู่หรอเราไม่รู้ดิเราไม่รู้ดิ
เป็นไงเจคอบรีวิวหน่อย
จ๋า
จะหลุดโลกว่ะพี่
จะหลุดโลก
เด็กเอ็นไปเลยนะ
ใช่ลอยเลย
มานี่นะครับมานี่นะครับ
ใช่
ของเขาจะถามชื่อพี่ด้วยเขาแบบอันนี้ชื่อพี่ด้วย
เสียงเราอ่ะ
ใช่
เองบอกว่าชื่ออะไรเองบอกว่าเองชื่ออะไร
ชื่อเจคอบพี่
บอกชื่อจริงไปเลย
พี่บอกเลย
ใช่ป่ะเฮีย
ไปแล้วพี่ต้องจัดแล้วพี่โอ๊เดี๋ยวผมจ่ายให้เอา
ต้องจัดแล้วพี่
กลัวเฮียกลัวกลัว
คนหนึ่งสองแสนสี่คนเท่าไหร่
เออมันรวมห้องนะ
รวมห้องด้วย
ก็ประมาณสองแสนอ่ะ
โอ้สี่คนสองแสน
จัดดิ
คนละแสนไอ้คนละคนละห้าหมื่นป่ะ
ไม่รู้ดิ
ก็สองแสนไงได้ได้ทั้งห้องด้วยใช่ป่ะได้ทั้งเด็กด้วยใช่ป่ะ
ไม่ต้องถามเขาก่อนว่ามันเข้าได้กี่คน
ได้
เข้าได้กี่คน
แต่เมื่อกี้
ไม่ได้
เค ดีขึ้นไปเต็มเลยนะ
เต็มก็คือจ่าย
ห้องบิ๊กโจ๊กเมื่อกี้ห้องไปสิบคนนึงอ่ะสิบคนน่ะ
ขึ้นไปลืมเลยอ่ะ
ห้องบิ๊กโจ๊กอ่ะ
มันมีมันมีสองกำไรมันมีเด็กสิบแปดกับยี่สิบ
อ่าสองราคาเหรอ
ยี่สิบอะเต็มระบบแต่แสนไม่รู้
มีแบบ มีแบบสี่สิบป่ะ
โอ้ยโอ้พี่โอ้โหพี่
โอ้ยโอ้โห
เอาไม่เอาเหรอ
ไม่ถึงห้าแสน
แบบว่าประสบการณ์เยอะ
ไม่ถึงห้าแสนจัดเลย
เอาประสบการณ์น้อยลงหน่อยก็ดีนะ